ยินดีด้วยครับ สู้ต่อไปนะครับอาจารย์ เชิญพูดอะไรสักเล็กน้อยครับ
สวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณสำหรับ The People Award ที่ได้กรุณาเห็นความสำคัญของประเด็นอากาศ เพราะว่าจากที่ฟังหลาย ๆ ท่านได้ กรุณามี กุศลจิตในการทำงานให้กับส่วนรวม ในหลาย ๆ ประเด็นที่ทั้งในอดีตแล้วก็ปัจจุบันนะคะแล้วก็เชื่อว่าในอนาคตเนี่ย ทุกเรื่องเนี่ยล้วนนำไปสู่ความอยู่รอดของเรานะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นความคิดสร้างสรรค์ใด ๆ หรือว่า ความขัดแย้งทางการเมือง หรือผลประโยชน์เชิงเศรษฐกิจส่วนรวมส่วนกลุ่มส่วนบุคคล ทุกคนเนี่ยจะสามารถ ดำเนินกิจการเหล่านั้นได้ ก็ต่อเมื่อ ยังไม่ตาย